แล้วฝั่งนี้เหลือให้สักมิลนึงครับเหลือจะขอบรูสักมิลนึง แล้วก็ฝังอันนี้ลงไปให้ชิดรางไม้เลยครับ ส่วนตั้งความสูงของกล่อง ดูที่บ่านี่นะครับ เลื่อนจากรางให้ดอกเข้าไปในกล่องพอดี